ตัวหนึ่งต่อ เอาไม่สอยครับเรียบร้อยแตกหนึ่งครับ เอาละครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้อยู่ในเกม Combat Master นะครับผม เป็นเกมลูกรักคนใหม่ของผมอีกแล้วนะครับ <laughs> เกมนี้เป็นเกมที่สนุกมากๆเลยนะครับผมได้เล่นไป2คลิปนั้น ลงไป2คลิปเนาะยอดวิวดีทั้ง2คลิปเลยนะครับผมสนุกกับเกมนี้นะครับสนุกมากๆเลย วันนี้เราอยู่กับตัวปืนลูกซองนะครับ 3M Super นะครับผมเป็นลูกซองที่ดีกระบอกหนึ่งนะสำหรับคนเล่นเริ่มต้นใหม่เนาะ เกมเนี้ยลูกซองมีความเกรียนมากเพราะว่าลูกซองแม่งยิงรัวมากเลยนะคือคุณไม่ต้องมีเทมสับเร็วคุณไม่ต้องมีมาโคคุณไม่ต้องมีเบเล่ฟ้านะไม่ต้องมีหัวกระสุนนะครับคุณเข้าไปใกล้ๆแล้วคุณยิงเลยปัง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 แป๊บเดียวแตกครับ นะแป๊บเดียวแตก ผมลองมาแล้ว <laughs> ตอนนี้ผมยังไม่ได้เก็บเลเวลปืนไปมากอะไรขนาดนั้นเลเวลปืนผมอยู่แค่เลเวล2เองนะครับไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ ที่ผมสนใจนะผมอยากได้ไอ้นี่ตัวกระสุนมากกว่า ตัวกระสุนนะครับผม อยากได้ตัวกระสุนนะครับ อยากได้ตัวกระสุนใหม่นั่นเอง ปืนก็ยังไม่ได้มีลายมีอะไรเพิ่มมานะครับอันนี้เป็น อะไรวะถังคืออะไรถัง อุ้ยด้ามปืนนั่นเองอุ้ยเท่ว่ะ ปากกระบอกปืนนี่เองเท่มากเลยอ่ะดูสิโอ้โห น่าจะไม่เลเวล55ยัดเข้ อันเนี้ยเลเวล5เฮ้ยปืนมันเท่ดีว่ะ บวก 3% เพิ่มความเร็วในการวิ่งบวก120นางสาวโหลด <laughs> เกี่ยวที่อะไรกับนางสาววะ ถ้าใช้วุฒินี้แล้วนางสาวจะโหลดเร็วขึ้นนะครับ <laughs> เกมนี้ก็เป็นเกม ที่มีภาษาไทยรองรับนะครับถือว่าสุดยอดมากเลยคือแทบจะแปลภาษาไทยเต็มตัวเลยอ่ะคือทุกสิ่งทุกอย่างแทบจะเป็นภาษาไทยไปแบบ แทบจะเป็นภาษาไทยแล้วอ่ะแต่ก็จะมีการแปลแบบมั่วๆซั่วๆอยู่นะครับก็ไม่เชิงว่าแปลมั่วหรอกคือ เขาก็พยายามแปลมาเต็มที่อะเนาะคือภาษาไทยมันค่อนข้างยากสำหรับชาวต่างชาติไง เพราะว่าภาษาไทยเรามันจะไม่มีเว้นวรรคไงมีเสียงสูงเสียงต่ำมี ไม่ไต่คูไม่โทไม่หันอากาศอีกมีพ้องลูกพ้องเสียงหายเหี่ยวเยอะแยะหมดเลย <laughs> เข้ามาแล้วครับอันนี้ผมปรับลดความเร็วเมาส์ลงนะครับผม แล้วก็ ผมเพิ่มมุมมองจาก60เป็นมุมมอง100เพราะฉะนั้นมันจะดูเหมือน มันไอ้เหี้ยแตก เพราะฉะนั้นมันจะดูเหมือน มันจะวิ่งเร็วนะครับท่านผู้ชม จริงๆวิ่งเท่าเดิมนั่นแหละ แค่มุมมองมันไกลขึ้นมันเลยดูวิ่งเร็วนะครับ อันนี้เราเล่นลูกซองครับผมปาแล้ว เรียบร้อยครับผม จัดไปหนึ่งตัว ไม่ทันนะครับไม่ทัน โอ้ยเย้ย
Too easy.
โอ้ยเฮ้ยนั่งอยู่ตรงนี้เหรอเฮ้ยไม่เห็นว่า
Okie dokie.
นี่เดี๋ยวเจอแคลัมบิดผมฟันหรอก ลูกซองเราต้องเล่นในระยะ อุ้ยไม่ทันว่ะ
Go, go, go!
ไม่ เดี๋ยวเจอขวานผมหรอก ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เล่นลูกซองเขาจะมีข้อจำกัดหน่อยนะครับ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนสไนด์เท่
Attack!
เก่งจังมา ปามีดไป เรียบร้อยครับ เรียบร้อยเอ้ย หลบก่อนหลบก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนจะตายตาย โอ้เรียบร้อยครับเจอขวานผมปักไป
Attack!
แตกหนึ่งครับเจอขวานครับ โอ้ยไม่ทันปาขวานติดกระแพง
Standing by.
เรียบร้อยไปสิเจอลูกซองผมสิ รู้จักลูกซองน้อยไปแล้วไอ้หนุ่ม เจอขวานนะสิครับ โอ้ยลบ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  วิ่งชิบหายไปบอดเลย เรียบร้อยอัดหน้าไปสิ ไปคุยกระสุนลูกซองเดี๋ยวนี้เลยเจอยัดหน้าไปสิครับ อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โห หัวแตก
Go, go, go!
go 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 เรียบร้อยครับเจอขวานปลาไปที แตกเลยครับ รู้จักขวานพิฆาตไหมเรียบร้อยครับ2ตัวครับขวานเรียบร้อย3ตัวครับ เจอขวานเลยสิครับโอ้โห แตก มันจะสไลด์นั่นนะ
Weapons free.
เจอคาราบิดฟันหรอกเหลือ30วิครับจะจบเกมแล้ว ครับที่ได้ เรียบร้อยครับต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 บ ได้ตัวเดียวครับ จะ ปาขวานไปดักหน้าไปไม่มีใครโดนสมาร์ทเรียบร้อยครับ มีใครไหมอยู่ข้างๆเราอยู่ข้างๆเรามาแล้วมาต้มต้มเรียบร้อยครับจัดไป แต่ เรียบร้อยครับ เจอขวานไปหนึ่งตัวสิครับ ขวานนี่แม่งโคตรแรงเลยครับเฮ้ยไอเชี่ยหน้าแหกไปสิกู
Engaging target.
โอเคครับผมแล้วเข้ามาในเกมที่2แล้วนะครับเป็นด่านอียิปต์นะครับผมอันนี้ผมได้ลายปืนมาด้วยนะครับผมก็ไปใส่ลายปืนมานะ ใส่ลายปืนมาไปใส่ลายปืนมาครับ จะเจอขวานอัดหน้าวะฮะ ด่านนี้ค่อนข้างกว้างนะครับอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับลูกซองเท่าไหร่นะครับ เราอาจจะต้องเข้าไปใกล้ๆครับ ปุ๊บปุ๊บ ไม่โดน เรียบร้อยกว่าจะโดนโอ้โหยิงไป10อุ้ยอุ้ย ด่านอียิปต์มันค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็ไกลด้วย ด่านนี้เป็นด่านที่เหมาะกับไรเฟิลจู่โจมแล้วก็เหมาะกับ snipe นะครับผมไม่เหมาะกับลูกซองอย่างผมเท่าไหร่นะครับ แต่กูก็ดื้อด้านจะเล่น ก็จะเล่นอ่ะ <laughs> สไลด์มาก็ปุ๊บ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 อยู่ไหนกันเอ่ย ไอ้เกมนี้กูหาคนทั้งเกมมาตอนนี้ จากคารัมบิดป่ะเดี๋ยวโดนขวาแล้ว ไหนไหนปาขวาสักทีนึงไหนไหน ยังวิ่งมาถามตัวเองแล้วเฮ้ยมันหายไปไหนวะ เพื่อนตายครับแสดงว่าเพื่อนอยู่นะ ปาขวานไปโดนไหมไม่โดนครับขึ้นไปข้างบนครับขึ้นไปข้างบนครับ ปาขวานไป อุ้ยไอ้เชี่ยเยอะเลย
Locking on target.
เยอะจังวะ เยอะไปว่าตัวเอง เยอะไปว่าตัวเอง เรียบร้อยครับ จัดไปหนึ่งตัวเฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อยครับผม แตกหนึ่งครับสวยไม่สวย ไปเลยไปคุยกับลากกระม่วงนี่ชนีจ้าชั่ว ปาไม่ได้ปั๊บเรียบร้อยครับ แม่นมันจับวางเรียบร้อยครับจัดไป2ตัวครับ เรียบร้อยครับเก็บไป1ตัวครับแม่นเหมือนจับวางนะครับเหมือนจับกระสุนลงที่หัว ลบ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 ไฟมาแล้วเรียบร้อยครับผมหัวแตกเลยสิ ไม่ได้เล็งหัวเนี่ยโดนของมันเองอะ บุกยันฐานครับ ที่ เรียบร้อยครับผมจัดไป เกือบตายเกือบตาย นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน เลือดไปเพิ่มนะเลือดไปเพิ่มนะ <laughs> จับจับเฮ้ยโอ้ย เหี้ยนัดเดียวแตก
I'm on it.
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนปาความปุ๊บเรียบร้อยครับหนึ่งตัว ปามีดไปตะพื้ตะพื้ปั๊บไม่โดนครับ ปั๊บปั๊บเรียบร้อยครับ วิ่งไม่สนใจใครเลยนะ เรียบร้อยครับจัดไปหนึ่งตัวครับสแนปมาแล้วจ้าอยู่ไหนจ้าอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งต้องเอามีดสอยครับเรียบร้อยแตกหนึ่งครับ โอ้โหไม่ทันว่ายัดแค่เอ้ย
Engaging target.
แล้วก็ตบด้วยปืนหรอกนี่ โอ้โหไม่ทันแล้วกูเล็งทำไมเนี่ย
Good luck.
ไม่ประเด็นกูเล็งทำไม <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยปามีดักหน้า ไม่โดนนะ เรียบร้อยครับค่าได้ความสำเร็จรายวัน1วันจัดไป quest เสร็จครับผม ปามีดไม่โดนว่ากะระยะผิดนะครับผมไม่โดนครับท่านผู้ชม แต่ไม่เป็นไรเราซองยัดกระบาลแตกและแยกทางไปครับผม เรียบร้อยครับจัดไปหนึ่งตัวครับใครมีใครยิงเข้ามาไม่มีครับไม่มีใครยิงครับ ยิงกันอยู่คนเดียว ปามีดไป ไม่โดนครับระยะไกลเกินนะครับ เรียบร้อยครับจัดไปหนึ่งตัว อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนมันวิ่งหนีวิ่งหนีอ่ะวิ่งหนีอ่ะ วิ่งหนีต๊บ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  เรียบร้อยครับจัดไปหนึ่งตัวครับลูกซองยิงในระยะไกลนี่เป็นอะไรที่เสียเปรียบนะครับแต่เราก็ต้องทำนะครับ จังหวะนี้พุ่งเข้ามาแล้วพุ่งเข้ามาโอ้โหแม่งไม่ทันแค่เอ้ย แม่งสาไหลแม่งสาไหลแม่งสาไหล
Standing by.
มันสาไหลมันสาไหลนี่ โดดโดดมาไดโดดมาไดโดด ปั๊บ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 จะเอจะเอเจอแล้วจะปามีดไป ปามีดไป ปามั่วปาซั่วหมด เรียบร้อยครับจัดไปหนึ่งตัวนี่อะไรลูกซองอะไรลูกซองติดกล้องคูณ6 7K โอ้โหมึงจะไปยิงใครไว้แต่ นี่มึงลูกซองวะเนี่ยมึงลูกซองมึงสไนฮะ โอ้โห อะไรคูณ6อย่างเงี้ยเหรอฮะฮะ โอ้ยกระสุนหมด เก็บพกไว้ก่อนกระสุนหมดกระสุนหมด60วิครับ เฮ้ยอยู่ไหนกันวะขอด่านหนึ่งที่ไม่ใช่ด่านนี้ได้ไหม เอ้ย กูแตกนะสุดท้ายเลยชิบหายเกลียดมากเลย
ASAP.
เอาละครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกมที่3นะครับผม กันมาต่อกันในเกมที่3นะอีกด่านหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เล่นลูกซองมันมากครับผมรอบนี้จะมันขนาดไหน เฮ้ยมาผิดทางมาผิดทาง หลบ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 เมื่อกี้ผมเล่นนะผมเลเวล11ละผมปลดล็อก AK แล้วครับ โอ้โหแม่งอามาตาเยสเคเอ้ย
Weapons free.
ไหนไม่น่าจะเหมาะกับเรานะ ไม่น่าเหมาะกับเราลูกซองดาว เรียบร้อยครับ ฝาขวานไปเรียบร้อยครับโดนไปเก็บไป3ตัว ใส่กระสุนใส่กระสุนใส่กระสุน ดังนักโอ้ยเต็มหน้าไปสิหัวแตกไปหัวแตกไปหัวแตกไป จะเอ๋จะเอ๋จงใครกดอุ้ย เรียบร้อยครับ อัดไปหนึ่งตัวครับอยู่ในเรียบร้อยครับหนึ่งตัว ใจหายใจคว่ำหมด เราได้อาวุธพิเศษของเราแล้วนะเรียบร้อยครับมึงตกปุ่มปุ่มปุ่มเรียบร้อยครับจับไอ้หนึ่งตัวโดนไปโดน ลบก่อนลบก่อนลบก่อน เราได้อาวุธพิเศษครับจังหวะนี้หยิบ Gatling ขึ้นมาครับ ยิงเลยครับ รู้จัก Gatling รู้จัก Gatling โอ้โหแม่งยิงข้างบนไม่ทันเก็บไปได้3ตัวครับ
Weapons free.
Gatling แม่งอย่างมันนะบอกเลย แมตช์นี้แม่งตึง เรียบร้อย โอ้โหแม่งไม่ทันว่ะเมื่อกี้ถ้าปลาขวานี่เรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
Standing by.
ถ้าเมื่อกี้พี่บางปลาขวานะพี่บางก็เรียบร้อยแล้วนี่ ตายสักตัวสิวะ ไม่ตาย
Move out.
เยอะเยอะพี่เบิงมาแล้วนี่ ปาขวานไปโดนไม่โดนโดนหนึ่งตัว โอ้โหไม่ทันครับมัวแต่เล็งขวาน
Open fire.
แมตช์นี้แม่งตึง ปาขวานไปโดนไม่โดนโอ้โหชิบหายโดนสไนระยะเผาขน
Move out.
ปาขวานไม่โดนครับจังหวะเมื่อกี้เสียใจมากเลยครับ พี่บังเสียใจมากเลยนี่ โอ๊ยกูเสียขวานฟรีเลย พี่บังมาแล้วนี่พี่บังมาแล้วพี่บังปาขวานไปโดนหนึ่งตัวยิงเอ้าไม่ตายชิบหาย เฮ้ยข้างบนใครวะ โดนนะครับแต่ไม่ตายเรียบร้อยครับจัดไปหนึ่งตัวครับ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป โดนยิงแสกหน้าครับบุกฐานเขา ก็อย่างว่า
See you on the other side.
เจอคาร์เลมบิชหรอก จัดไป2ตัวครับเรียบร้อย จัดไปตัวนึงครับปาขวานไปไม่โดนครับเรียบร้อยหนึ่งตัวครับ โอ้โหเรียบร้อยโดนยิงแสกหน้า
ASAP.
เกมเร็วครับเกมเร็วครับไปแล้วครับไปยาวๆครับยาวๆไปไม่ตายโอ้โหชิบหาย
This way.
จะยิงเยอะไม่ได้นะลูกซองอ่ะเดี๋ยวกระสุนแม่งหมด โอ้โหไม่ทันว่ะโอ้โหเอาเข้าแม่งพากันเล่น ลูกซองหมดเลย
This way.
เหลือ3คะแนนครับจะชนะอีก2คะแนนเท่านั้นครับจะครบ60ตัวครับจังหวะนี้ยิง ปาความไปเรียบร้อยครับตัวสุดท้ายชนะครับผมโอ้โห แม่งอย่างตึงอ่ะโอ้โหแม่งโคตรมันแล้ว ปลดล็อก พันท้ายครับผม โอ้หมัดนี้แม่งตึงสัตว์ สุดยอดครับสุดยอด เอาละครับผมวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับเกม Combat Master นะครับผม เกมที่เป็นเกมที่สนุกมากครับเล่นกี่รอบกี่รอบแม่งก็คือแม่งมันอะมันมาก เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาลองปืนอื่นกันรอบนี้เราเป็นลูกซองตัวนี้เนาะรอบหน้าเราไปลองปืนอื่นกันนะครับก็ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับผมถ้าชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับผม แล้วก็ถ้าเสียงดังยังไงก็ ฝากขอโทษด้วยนะครับผมอาจจะมันไปหน่อยอินก็ยังไงก็อย่าลืมลดเสียงด้วยนะครับผม ไปเจอใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย